เบอร์หนึ่งเล่นเล่นอะไร ครับ
แต่เมื่อ มา แต่ผมก็เปลี่ยนกองก็เยอะไปนะ ไม่ผมอยากกองไม่ดี
นายช่วยนะครับนายช่วยพบคนนับที่ครับช่วย
ตาลองกันตาว่าไม่พลิกได้ก็อร่อย
ช่วยนายช่วยนะครับพบคนนับที่
ตาว่าพลิกกันเก่าไปเลย
ล้างห้องตัวที่ครับนายช่วย เอาไว้ใกล้มือครับพบคนนับที่ นะครับเดี๋ยวมาถึงแล้วกันเจอจะวัดตัวตัวกันเลยไม่ไหวนะครับ
ก็อาจารย์
แต่มันเป็นกองแล้ว
ส่วนในรอบเดินตันว่านะครับช่วงตายที่เขาตอนหลังปีไม่ต้อง สนามตุกโกบานที่ในวันนี้นะครับ คุณจะขอคุยให้คุณเต้สุดกับวันนี้เก้าล้านเก้าหมื่นบาท
กลางนายนุ
นะครับเราว่าไอ้ต้นชนกับเก้าห้าคนตีใจ
ราคาใต้กลางเนี่ยอาจารย์
นะครับตุ่มแน่นอนนะครับตุ่มดูนี่ตุ่มแน่นอน แต่หนึ่งล้านนี้รู้นะครับ เป็นกาแฟคนกายปานความมันจ้านะครับหนึ่งล้านหนึ่งแป้งกับเยอะมาจอบ
เดี๋ยวตรงนี้ตอนนี้ ก็
นะครับโอ้โหมีช่องสูง
แต่ที่มีไม้มันจอดำ
นะครับเจอกันสนามนี้นะครับวันนี้
จอดำไม่เลย จอดำไม่เลย
ไม่นี่
มาเลยมาเลยมาเลยอาจารย์ ออกมาเลย
เนี่ยนี่
ลัดไปไหม
ตัดไปแล้ว
จานนั้นนั่นมันลวนบ้างมันนี่บ้าง
นะครับตัวคนที่ต้องนะครับในจอดปัญญาวุฒิกำลังบ้านอัศวินแรกเป็นสวยมันลุก นะครับเตรียมเลยนะครับผู้ที่ต้อง
มาเลย มาเลยมา แรงกับแรงกับว่างว่างว่างแรง ดูดูร่องเดียวเดียวเอออย่างนี้ อะไรอ่ะต้นเป็นวิทยา
ได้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  ไปไปไป
บ้านเรากว้างนะ ข้าวเลย
นะครับผู้สูงที่ต้องนะครับแดงหยดปัญญาวุฒิ กำลังกล้าอัศวินแรกเป็นตัวมันลุก นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับบาทเพิ่มเลย นะครับผู้ที่ต้อง
เห็นน้องผมไปได้แล้ว
ก้าวผีเปล่า ว่าอยู่เหมือนมาหรือตอนนู้น
ขอบคุณมาก
จะอยู่แบบเราเนี่ย
แล้วกันน้องผมเรียกมากินกับกาแฟที่ให้ผมมา
นะครับคุณตามหัวตามเลยนะครับ บอกว่าโก้กูเล็กต้นเวลาการใช้เวลาไปได้
ไม่ใช่นี่ได้แล้วแต่โดนนม ที่ให้ผมมาเนี่ยผมตั้งไว้ตรงนี้เป็นโอเดียนนี่
นะครับ กูเล็กเก้ามาเลย
เรียกมากินกับกาแฟ
กูที่เก้านะครับต้นยอดปัญญาวุฒิกับลำพาดอัศวินแรก
ป่าเพื่อเลย ไปป่าเพื่อเลย
นะครับเตรียมโชว์เลยนะครับกูที่เก้า
นี่ที่จากนี้ให้มาเลย เดี๋ยวเวลาซื้อกาแฟบอกกันบอกกัน
รอกูที่ซ่องก้าวหน้ามันรอกูที่ซ่องก้าวหน้ามา ไปกูที่ซ่องระหว่างแดงรถปัญญาวุฒิ ข้องงสั้นบ้านตาประยม
นะครับฟังเลยนะครับโต้
พอกำลังซาด
แดงยอดปัญญาวุฒิกับลำพาดอัศวินแรก
อัศวินเว้นเป็นเรื่อยปันลมนะ นายสุปัดบานไส้ข้าม
นะครับกูที่เก้า กูที่สามกับน้องเป็นกูเล็กกับข้าวว่าเป็นสถานนายก จากแม่ต้อง นะครับฝากโอ้มาด้วยนะครับฝากแม่ต้องกูที่สามเรียบร้อยกันตามตามสายเรียบร้อย
สวัสดีเกด้วยนะครับสวัสดีเกด้วยนะ
นะครับกูต้องต่อมาเลย
เล่นก็เล่นเป็นโดครับมูด มูดกับเด็กเขาเล่นกับเนี่ยเขาเขาสามารถครับโตเล่นก็อยู่ด้วยครับ
อันนี้เรายิงให้ ทำกันต่อเมื่ออร่อยละละมาเออนี่ เมื่ออร่อยยัง ลาเลย
อย่าต้องมาว่าเลย
เสียเลย
เวลาตาม
นี่มาได้กูไม่เอาแต่มามันเอาแต่มันกินกันเลยกูว่ากูได้กันได้ไหม
บัวเลย
เออต้องว่าเต็ม
บัวมันรุ่มมันชนรัวมันบัวมันบัวแล้วอีกที่
นี่กูไม่มาอะไร
นะครับเจ้าหน้าที่ตามโทษตามเลยนะครับ
มันเลยรู้ชุดอะไร
เออ
เออ ดีเลย
โอ้ที่เรียบร้อยเลยนะครับอย่าอ้างเวลากันนาน
แต่มาว่ามันกัน
นะครับเดี๋ยวทำเวลานี้
แก้วเนี่ย เราให้มันบัวอยู่กันแก้วแล้ววัวก็หยุดมันมานี่เองแล้วกูเป็นวัวกูก็มา
จริงบอกเมื่อเราแล้วเมื่อจะไปตรงไหนมันเหมือน มาที่ที่เอาวันละ
เดี๋ยวเราบอกว่าที่ที่มาพ้นอะไร
ไม่เลยนะอย่าดิ้งง่ายกูเลยอย่าดิ้งง่าย
ที่มาพ้นเราโน้แม่ง ที่ลำนอกของ บัวมาพูดกันจะตาม ไอ้นั่นมันเป็นรอย แค่รู้ที่ลองดิ้งแล้วลูกก็ย่น มาอยู่ด้วยไปล้างล้างเพื่อนเพื่อนอร่อยนะ
ไม่ได้ดิ้งหลังเลยอย่างคนรู้ก็แบบว่า กูต้าเดี๋ยวมีน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูต้าอยู่กูเป็นเลยนะกูต้าอยู่กูเป็นนะ เราจะรับอีกกันรับกันขึ้น
เดี๋ยวเล่นต้องรอยว่าท่านเราเล่นแล้ว
ครับผู้ที่สองนะครับ แดงหยวนปัญญาวุฒิลงสั้นฟ้าพยอง กับลำสั้นอัศวินราชกับเลือดกับลูกโบราณผู้พันฟางใต้ข้าม นะครับความและกับฟางใต้ข้าม นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท นะครับเดินอยู่ตามโพสวยตามโพเลยนะครับ บอกหูโซ่ข้าวบอลหูจ้างกันเตรียมไว้เลย นะครับเพิ่มเป็นโกเลยกับข้าวว่าเป็นจากการนายกสร้างแสนโต๊ะ นะครับผู้ที่สร้างกันเตรียมไว้เลย นะครับ ถูกต้องให้แบบว่าโยรักกันนึกกันกันนึกนะครับตามบอลนี่ครับตามไปเลยอย่าแก้อยู่ นะครับมาเลยนะครับถูกถูกต้อง นะครับตรงเวลามาเลยนะครับแดงปัญญาวุฒิกำลังตั้งแค่เสร็จ นะครับ สีแดงสีเล่นนะครับสีแดงจะมาเล่น นะครับตามโก้มาเลย นะครับเดี๋ยวทำเวลาอีกนะครับ
อะไร ไปครับไปครับ ร่างกายแบบนี้ ตายไม่กันตั้งหลักอ่ะ
นะครับข้าวมาพร้อมก็คือลำพัดชีวิตแว่นเป็น นะครับเรื่องหลายปัจจุบัน นะครับข้าวมาพร้อมเรือตุ้มเรือข้างกับเรือพัดอยู่ใกล้บ้านมาว่า แม่ยอดปัญญาวุฒิ
ก้าวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าปันลมครับต้องง่ายสุภัฒน์บานใจข้ามครับเป็นดำครับ
นะครับแม่ยอดปัญญาวุฒินะครับโชคดีนะ เรือตุ้มข้ามมาแล้ว
แสดงว่ามันกระตุกรุดไปกัน
แต่ว่าทีนี้ไม่รู้ใช่ไหม
รถดีสุนันด้วยนะ ปักด้วยนะ เดียวด้วยกับ เอามาคนนี้ ตักซัดอัศวินเว้นเป็ดตัวนี้เป็นดำลงมาเป็นดำลงมา ไปเลยไปตัวจังมีก้าวไปใช้ไปตัวจังไงตัวนั้น
ก้าวมาก่อนกระดีติงครับ ลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าปันลมครับป้องง่ายสุภัฒน์บานใจข้ามครับเป็นดำนะมันครับ
เอามาคนนี้หลังคาตัวนี้ไม่หลังคานี้ไม่นะวะเสียงว่าชนไม่คอยเดินนะมีนะชนไม่คอยเดินนะ ชนเย็นดักติ้มดักเตงกับไปเวทนี่ไปยอดไปก็นะ
ไม่ปล่อยเดินนี่วิ่งอย่างเดียวไม่นะวะ
มีไปยอดไปก็นะ จริงว่าถ้าไม่คอยเดินที่ท่าหน้าวิ่งอย่างเดียวอ่ะ
ก้าวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าไอ้ปันลมนะครับเป็นดำเลยครับสมาชิก
อันนี้ หัวนะผมดูวัดเลยมันดีด้วย
ไม่ใจอย่างเดียวนั่นนี่
ว่าใจจังอีกว่านี้
ไม่ใจอย่าง นั่นอาจารย์อยู่บางคนเลยไปใจ
สบายใจไม่รู้สบายใจ เองรักยังไม่อยู่สบายใจ ทำติ เออ ไอ้ยา
กาวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าปันลมครับก้องนายสุภัทรบานไร่ก้ามนะเป็นดำน้ำมันครับ
ซาบายใจจังมีนะซาบายใจจังมีนะ คนที่เลี้ยงวัวบายใจไม่เอาวัววัวเดี๋ยวบายใจดีเลี้ยงคนพูดนะ ตามคนพูดนะจากที่จริงที่คนเลยคนเลยกันนะ
ไม่ใช่ว่าตว่าถึงโดนแบบนี้แล้ว
แดงยอดปัญญาวุฒินะครับต้องลงจากมาประยอม
เออน่ากลัวแต่นี่
นะครับมาโคก้าไปเลยนะครับ
แต่ตว่าถึงโดนแบบนี้นะ
ตอนนี้หลังชาติอัศวินแว่นแฟนในพัทลุงมารออยู่แล้ว
เออ
วัวกูนี้เป็นกูที่สองนะครับป้องสนามยี่ในครับเดิมพันเงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ กาวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าปัดลม
ตัวนี้ใจกล้ามตัวนี้
ป้อง
นะครับ
ใจกล้ามนะ
นายสุภัทรปานใจก้ามเป็นดำนะปันปัตเตอร์น้ำมัน
ตัวแดงนะครับเก็บตามหัวที่นะครับเดี๋ยวทำเวลานี้
โรด้านก้ามาก้องแดงยอดปัญญาวุฒิก้องปันบ้านปลายอมนะบ้านปลายอม
นะครับตาเล่ยกนะครับคุณทำเวลา นะครับตัวว่าอ่ามัน ไปไกลนะครับ
รับตัวแดงก็ไปมาไม่เรียกว่าชนประเภททุ่มคอตัวข้างนะ ไปไปย้อนมีเต็งมีไรมั่งนะ ชนไปไม่นะ หลังก้าหลังก้าหลังก้าอย่าแดงนี่
กาวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นเพชรหรือว่าปัดลมกับป้องนายสุภัทรใจก้ามเล่นเป็นดำนะปันปัตเตอร์น้ำมันแล้ว ว่าก็วงก็ดีครับ
จนจนจนตัวนะผมสะกดนะ
วัวกูนี้เป็นกูที่สองนะครับป้องสนามชนโคบ้านยี่ในครับเดิมพันกันหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ กาวมาก่อนลังซาดอัศวินแว่นแพทไอปันลมของนายสุภัทรบานไรก้ามเป็นดำนะปันปัตเตอร์น้ำมันครับ
สวัสดีพี่เคยด้วยนะกูต้าอยู่ไปนะกูต้าอยู่ไปกูไปนะ สวัสดีใจเองไม่จับนะรับอย่างเองก่อน
จัดปิดกล้องไหม
ทำนี่ข้าวบนมีงานนี่สดมี การใบใจมีแต่ดิติ้งใบใจจัง
ไม่ ปราบมีไหม
ถ้าคนเลี้ยงวัวคนสร้างวัวมีนาถ้าวัวก้าวบนมีลักษณะแบบนี้นะ ใบใจกันตามวัวนี่นะ
นะครับแดงยอดปัญญาวุฒินะครับ
เดี๋ยววัวลงสด
ไอ้เป็นนี่
คือพัดยอม
วัวละมา
วันมี
นะครับตามมาเลยนะครับ
วัวสดวัวต้มกุลีนาตาเดี๋ยวดิติ้งอยู่นี่นะ
รอกูจนนะครับรอกูจน
นะครับแต่แดงแต่เล่นนะครับ เดี๋ยวตามตัวเลยนะครับ
โอ้การกามาก็ตัวแดงนะ
ก้าวมาก่อนหลังซาดอัตวินแว่นแปดหรือว่าปัดลมนะเล่นเป็นดำปันพัตเตอร์น้ำมัน
ตอนนี้วัวสิบเอ็ดกูนะป้านไปหนึ่งกูเลยนะ นี่ก็ทีต้องห้านาทีเลยนะ ตัวนี้หลังก้านมีนะตัวนี้หลังก้านนะอย่าแดงนะ
หลังซาดเป็นดำนะปันพัตเตอร์น้ำมันมาแล้วนะสมาชิก
ก้านเป็นดำน้ำมันหลังก้านเป็นดำน้ำมันนะมันมาเตือนน้ำมันมาเลยนะ อย่าแดงอย่าแดงนะ
แล้วก็ป้าเลยว่าครับผู้ช่วย
ตัวนี้ไหมเบงตัวนู้น แปลไหมมาดิ แปลไหม ตัวนู้น
ตัวนู้นตัวนู้นตัวนี้ไหม
ได้อยู่หลัง